สวัสดีครับคุณพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
ของพี่แนะนำตัวให้ผู้ชมนิดนึงครับ
ครับสวัสดีครับผมมานิตศรีดำนินทำนาอยู่บางพับตำบลบางพับอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ครับ
ก็ ผมใช้ 4T มา2ฤดูกาล ก็ ฤดูกาลแรกก็ พื้นที่21ไร่ ก็ที่ 4T ไปประมาณ สี่ห้าที่สี่ห้าหนอ่ะ ก็ ผลผลิตก็ได้24เกียน24ตัน
เนี่ย21 ไร่พี่ฉีด 4T แต่ละครั้งก็คือ21 ไร่ใช้1ซอง
หนึ่งสอง
น้ำก็ประมาณ4 ถัง
ประมาณ สี่ถังสี่ถัง
4 ถังหลังจากที่พี่ประสบความสำเร็จในการใช้ครั้งแรกที่21 ไร่แล้วเนี่ยการพัฒนาต่อเนื่องการนำไปใช้ในแปลงที่2ของพี่เนี่ยที่พี่เล่าให้ผมฟังก็คือมันแปลงนั้นมันเป็นยังไงบ้างครับ
แล้วก็ ครับ แล้ว ดินมันมีปัญหาคือว่าฟาร์มนกกระทามัน มาสร้างข้างนาผมอะเขาใช้เอาดินแรกมาโถมดินที่ไม่มีแร่ธาตุอะไรดินแดงๆครับ
ดินชั้นล่างอ่ะดินชั้นล่างที่ไม่ใช่หน้าดิน
ไม่ใช่หน้าดิน
แล้วก็มาถมคราวนี้เวลาฝนตกลงไป
มันก็ไล่เข้าไปในนา
แปลงนี้ไหมครับอ๋อ
ไม่แบบนี้เลย
เป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
เป็นอย่างนี้เลย
ก็คือ ที่สองแปลงนี้อารมณ์คล้ายๆกัน
ใช่ใช่
แต่แปลงนี้ไม่ได้ใช้ 4T
ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้
เขาก็ใช้สารตามปกติตามร้านทั่วไป
ปกติเขาค่ายยานะใช่
นะครับก็จะสังเกตนะว่า
ครับ
ข้าวจะเขียวแค่หัวนั้นแต่ว่าตรงนี้คือเสียหายหมดเลย
ครับผม
ของพี่หว่านก่อนเขาปลูกก่อนเขา
ก่อนครับก่อนเข้าก่อนก่อนก่อน
นะครับ อันนี้หมายความว่าแค่คันนาติดกันเนี่ย ภาพที่เห็นแตกต่างกันมากเลย
แตกต่างมากเลย
คนที่เขาทำคนที่แล้วนี่คือเขาสู้ไม่ได้แน่นอน
ก็เขาไม่ขึ้นแล้วเขาก็บอกเจ้าของเขาไม่เอาแล้วเขาทิ้งเลยเจ้าของเขาโทรไปหาผม
อ๋อ เปลี่ยนคน
ครับ
เช่าว่างั้นเถอะ
ใช่ ผมก็ลองเอามาใช้ 4T ดู มาฉีดตั้งแต่คุมเลนอะ แต่งว
ก็คือใช้สูตรเดิมเหมือนกัน
ดที่แล้วขึ้นประมาณครึ่งหนึ่ง
อ่าฮะ
50%
อ่าฮะ
พอมาเที่ยวนี้เต็มร้อยเลย
อันนี้คือความมหัศจรรย์เนี่ย
ครับ
มันเขียวเสมอสวยอันนี้พันธุ์อะไรกข41เหมือนกันป่ะ
ใช่ ไอ้นี่หอมปทุมครับ
อันนี้หอมปทุม
หอมปทุม
ความประทับใจของพี่หลังจากการใช้ 4T ครับ
ก็ข้าวมันสวยขึ้นเต็มดีนะ ไม่เปลืองปุ๋ย
อันนี้10
ประหยัด
กว่าไร่
ครับ
พี
11 ไร่
่ หว่านปุ๋ยไปกี่กระสอบครับ
คนแรกผมจำไม่ว่านก็มาได้กำหนดก็เลยต้องเอาซะหน่อยก็ว่านไปสามลูก
ทีแรกคือ
สามกระสอบ
กะว่าจะไม่หว่านอยู่แล้ว
ครับก็จะรับท้องทีเดียว
อ๋อกะว่า
แล้วพอดีมันได้กำหนดไงข้าวมันจะ40วันแล้วไงก็เลยว่านซะหน่อย
อ๋อ <laughs> อย่างไหนๆแล้วมันก็นิดนึงน่ะอะไรเงี้ยกันพลาดพรมไป
ครับ นะเอาหน่อยๆหนึ่ง ใช่ใช่ ผมบางๆไป
ก็วันนี้ฝากเอาไว้นะครับจากทีมงาน
ครับ
4T
ครับ
พื้นที่2พี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับมีเกษตรกรใช้แล้วหลายรายและประสบผลสำเร็จ
ดีจริง
หลายหลายคน
ๆครับ
ขอคำแนะนำนี้ครับพี่อยากจะบอกพี่น้องเกษตรกรคนอื่นยังไงบ้างครับว่า 4T เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ผมได้กับตัวผมเลยนะครับ
ครับ
ก็ลองใช้ดูมา2เที่ยวแล้วก็ รู้สึกว่าประสบความสำเร็จนะ
ครับ
ข้าวก็ได้ดีไม่ต้องใช้ตัวอื่นไม่ต้องมาเปลืองผสมยาตัวอื่นเยอะ
ครับ
คือฮอร์โมนนี่ตัดไปเลย
อ่าฮะ
ใช้ตัวนี้ตัวเดียวจบ
อืม
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าพี่น้องเกษตรกรแถวเนี้ยแถวสุพรรณเองเนี่ย เขา ยังไม่มั่นใจเขาอยากจะมาสอบถามพี่โดยตรงได้ไหมครับพี่บอกชื่อจริงนามสกุลจริงเบอร์โทรติดต่อบ้านได้ไหมครับแจ้งให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาแถวนี้ได้ทราบเลยครับ
ได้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  ได้ ครับผมมานิตศรีลำนินทำนาอยู่ที่สองพี่น้องตำบลบางพลับ อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
เบอร์โทรครับเบอร์โทรครับ
0849156452ครับ
นะครับอันนี้ก็ฝากเอาไว้สำหรับพี่น้องละแวกใกล้เคียงนะครับโซนภาคกลางนะครับสุพรรณบุรี
มาดู ได้เลยครับ
เข้ามาดูได้เลยนะครับเส้นสองพี่น้องนี้นะครับมาไม่ถูกโทรหาพี่ได้เลย
มาดูได้เลย ครับ ครับผมปะไอ้หน้าตรงหน้าปั๊มปตทบางพลับนะครับ
ว่า ตรงข้ามปั๊มปตท.บางพลับนะครับ มา
ความแตกต่างใช้กับไม่ใช้เนี่ยดูผิดกันเลย
ทางทีมงาน4T นะครับต้องขอขอบคุณคุณพี่นะครับที่ให้เราเยี่ยมชมแปลงวันนี้ขอบพระคุณมากครับ
ครับผม ครับผมครับผม ครับครับครับผม